สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นCB 400 Super 4 Revo นะครับ เป็นตัวระบบหัวฉีด ก็คือเช็คอาการ สตาร์ทไม่ติด รถจอดนาน ก็คือมีปัญหาที่ปั๊มติ๊กในถัง ตอนนี้คือว่าทำการแก้ไขแล้วนะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้วก็ล้างระบบหัวฉีดทำความสะอาดไส้กรอง ระบบหล่อเย็นระบบน้ำก็คือ เคลียร์ระบบหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ โดยรวม ระบบไฟชาร์จก็ปกตินะครับ เดี๋ยวมาฟังกัน จะปิดเครื่องแล้วนะครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับผม เตรียมส่งลูกค้านะครับคันนี้ เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้าย ไปสูงไปต่ำนะครับ ไฟเบรก ระบบไฟครบนะครับผม